ไม่ใช่แค่ที่บ้านเรานะคุณผู้ชมครับที่มีเรื่องของการหลอกลวงนี่เคสนี้เรียกว่าระดับโลกครับ
เพราะว่าเป็นดาราฮอลลีวูดคนที่เขาไปใช้อ้าง
อืม ครับ
อย่างเช่นไปอ้างว่าเออเนี่ย เอาหน้าคุณเอกไปไปอ้างเนี่ยอาจจะยังแบบอาพอเชื่อได้ถูกไหมเพราะคุณเอกก็หล่อระดับประเทศแต่
อืม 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 จริงๆในใจอ่ะไม่ได้จะพูดอย่างนี้หรอก
หล่อระดับประเทศแต่อันเนี้ยดาราฮอลลีวูด
แบรด พิตต์
เธอ
ถ้าเขา
ถ้าแบรด พิตต์มาจีบฉันก็ต้องหวั่นไหวอ่ะ
ไม่ธรรมดานะเพราะว่าคุยกันน่ะปีครึ่งนะพี่ดาว
เข้าใจไหมอ่ะ อ๋อ
จะหลงเชื่อไหมล่ะถ้าเป็นคุณเนี่ย
คือเขาหลอกว่าคนที่คุยตอนแรกเนี่ยเป็นแม่แบรด พิตต์แล้วก็บอกว่าเนี่ยอยากจะติดต่อให้กับลูกชายก็เลยส่งรูปแบรด
ครับ อืม
พิตต์มาปรากฏว่าสาวคนนี้ค่ะอาจจะไม่ได้ติดตามเรื่องของดารามากนัก
เออวงการบันเทิงอาจจะไม่ค่อยรู้รายละเอียดอืม
ไม่ได้รู้ไง ก็บอกโอ้คนนี้หล่อแฮะ
ครับ
โอ้คนนี้หล่อดีก็หลงคุยเป็นปีคุณเอก
ครับนี่ฮะคุณผู้ชมครับเหตุนี้เริ่มต้นมาจาก Instagram ครับอ้าวใครใช้ ไอ จี
โอ
ฟังห้น่อยนะฮะมีผู้ใช้งานคนหนึ่งใช้ชื่อว่าเจนพิษก็คือเป็นแม่ของแบรดพิตต์ คือคนที่ใช้บัญชีเจนพิษเนี่ยนะครับคุยกับผู้หญิงคนนี้เรื่อยมาแล้วก็บอกว่าฝ่ายหญิงที่คุยด้วยเนี่ยเธอเธอเหมาะนะที่เธอจะมาเป็นลูกสะใภ้ฉันจะมาเป็นคู่รักกับลูกชายฉันไม่นานหลังจากนั้นมีอีกหนึ่ง
หรอ โอ้
Instagram อีกหนึ่งบัญชีติดต่อเข้ามา
ทักเข้ามา
แล้วอย่างที่บอกด้วยความที่เธออาจจะไม่ค่อยได้สนใจเรื่องข่าวสารวงการบันเทิงเท่าไหร่คือไม่รู้จริงๆครับผู้หญิงคนนี้เป็นสาวฝรั่งเศสเธอไม่รู้ว่าแบรด พิตต์เนี่ยคือใคร
คือไม่รู้ว่าเป็นดารา
เออไม่รู้ว่าเป็นดาราแล้วดังระดับโลกขนาดนี้ใช้เวลาคุยกันเนี่ยคุณผู้ชม ปีครึ่งนะ ดูใจกันเนี่ย
อืมอืม
ฝ่ายหญิงก็เริ่มหลงรักฝ่ายชายเข้าแล้วครับแม่มันต้องปีครึ่งอะนะมันใช้เวลา
แล้วหล่อด้วยไง
สุดท้ายเนี่ยคุณผู้ชมแม่มันเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นตรงนี้ครับผ่านไปปีครึ่งมิจฉาชีพเนี่ยส่งภาพแบรด
อืม ค่ะ
พิตต์ที่อยู่ในโรงพยาบาลพร้อมกับขอให้เธอเนี่ยจ่ายค่ารักษาไตให้หน่อยรวมถึงค่ารักษามะเร็งให้ด้วยอ้างบอกว่าบัญชีการเงินถูกระงับระหว่างที่ทำเรื่องหย่ากับแองเจลิน่าโจลี่นักแสดงดำอ่ะนักแสดงดัง
โอ้ นี่ไงมีภาพแบบนี้ด้วยอ่ะ
เนี่ยมีภาพไปให้เนี่ยฮะ
คือเขาใช้ เอ ไอ ปลอมหน้าเดี๋ยวนี้ทุกคนอย่าเชื่อนะเพราะ
ใช่
เอ ไอ เนี่ยตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรนะที่เขาทำเป็นหน้าดาราเกาหลีอะคุณเอก
ทำได้ทุกอย่าง
จริง
ทำได้ทุกอย่างจริงๆทั้งหน้าทั้งเสียงเคลื่อนไหวหรือภาพนิ่งคือได้หมดนะ
ตอนนี้ ผู้ชายไทยทุกคนตอนนี้เป็นกงยูหมดแล้วมันมีเอ
แต่อย่าแต่อย่าได้เจอตัวจริง
ไอ เอาไปใส่ ไม่ตรง
หล่อกว่า
ไม่ตรงปก
ไม่ตรงปก
<laughs> ไม่ตรงปกอันนี้เขาใช้ เอ ไอ ทำ
ใช่ครับ
แล้วก็หลอกว่าคนที่คุยด้วยอยู่เนี่ยคือแบรด พิตต์เนี่ยป่วย
อืมอืม
ขอยืมเงินหน่อย
ใช่
สามสิบล้านบาท
ใช่สุดท้ายเนี่ยเธอหลงเชื่อด้วยความที่คุยกันมานานนะคุณผู้ชม
ปีครึ่ง
ปีครึ่งอ่ะ
อืม
สุดท้ายหลงเชื่อโอนเงินไปหลายครั้งแปดแสนยูโรเกือบเกือบสามสิบล้านนะครับ สุดท้ายมาโป๊ะตรงไหนครับมารู้สึกตัวตอนที่ผู้หญิงเนี่ยไปอ่านหนังสือพิมพ์
เออ
ไปเจอข่าวแบรด พิตต์ปรากฏตัวพร้อมกับแฟนสาวในที่สาธารณะ
อ้าว
ข่าวก็สิบอะข่าวบันเทิงอะ
อ้าว แล้วคนที่คุยกับฉันที่ป่วยอยู่นั่นไปไหนอ่ะ
นี่ไง
ก็เลยโป๊ะแตก
ทีนี้รู้ตัวแล้วว่าตัวเองเนี่ยถูกหลอกเข้าให้ตาสว่างแล้วครับเอาเรื่องนี้มาเตือนเป็นอุทาหรณ์แต่เธอกลับถูกสังคมล้อเลียนอย่างหนักคุณผู้ชมครับ
อ๋อ อันนี้อ่ะอืม
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคือสิ่งที่ตามมาแล้วสุดท้ายพอกรณีนี้เธอเอามาเผยแพร่เตือนภัยเธอกลับถูกสังคมล้อเลียนจนกระทั่งเธอกลายเป็นผู้ป่วยโรคซึมเศร้ารุนแรง
นั่นหมายความว่าเธอเสียทั้งเงินที่ถูกหลอกไปแล้วก็ยังต้องป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเพราะว่าพอเอาไปเตือนภัยด้วยความหวังดีคนก็ไปเหมือนกับ
ครับ อืม ครับ
บูลลี่หรืออะไรอย่างเงี้ยถูกไหมคะก็เป็นอีกหนึ่งกรณีที่คุณผู้ชมต้องระมัดระวังมากๆเลย
อืมอืม